วัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าอู่สอการช่างทุกๆท่านนะคะ กลับมาเจอกับแม่ค้าเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะได้ฤกษ์ออกรถอีกแล้วนะคะ เป็นคิวของลูกค้าอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาเอ่อ เขยโคราชที่สองท่านเลยนะคะสองคันเลย คันที่แล้วก็เป็นของอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานะคะ ลูกค้า เดินทางไปที่จังหวัดอ่างทองเนาะคันที่แล้วเนาะอ่าเข้าเรื่องค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว ฮีโน่ เมก้า Series ห้าร้อย เจ โอ เจ็ด ซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าปั๊มสายธรรมดาค่ะ เป็นชุดหัวลากคัสซีนอกหมดเลย เป็นชุดหัวตอนเดียวด้วยนะคะ ชุดแต่งนะคะ ตามสเปคลูกค้านะคะ สั่งเลยไม่ไม่ว่าจะเป็นกันชนแก้มปังตอ ราวหนโลโก้เลดปัดน้ำฝนกาบประตู นะคะนาซาชุดกันศาสตร์นะคะ เป็นชุดเลดนะคะหล่อๆนะคะ ชุดเลดเข้ากับทุกสี เลย คันนี้ทำเป็นสีเขียวมะนาวสีเขียวมะนาวตามสั่งค่ะ สเปคกระบะนะคะ คันนี้อยู่ที่สามเมตรหกสิบรวมฝาท้าย ความกว้างสองเมตรสิบสอง ฝาข้างห้าสิบ เสาสูงแปดสิบห้า ฝาท้ายจะเป็นปากนกแก้วงับปลายนะคะ ท่อจะทำเป็นท่อ แฝดสามออกหลังหกนิ้วด้วยกันค่ะ สิ่งที่ลูกค้าก็จะได้ไปนะคะ สิ่งที่แม่ค้ากล่าวไว้ทุกคลิปเลยเนาะ ก็คือลูกค้าไม่ต้องกังวลเนาะ ไม่ว่าจะเป็นยางใหม่แล้วก็แถบให้ลูกค้าหกเส้นแบตใหม่สองลูก เสริมแหนบให้หน้าหลังนะคะ เปลี่ยนกล้องนอกกล้องใน ดูแลเกี่ยวกับของเหลวทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเฟืองถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ก็คือเราดูแลให้ลูกค้าก่อนออกจากอู่อยู่แล้วเนาะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ส่วนการอัดจระบีนั้นลูกค้าให้ให้ลูกค้านำไปอัดเองเนาะ เพราะว่า ไม่เป็นการย้อมแมว เราจะไม่ทำให้ลูกค้าแบบ เสียความรู้สึกว่าแบบเออเป็นการย้อมแมวหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือเราทำตามจัดทำตามสเปคของลูกค้าเลย นี่ค่ะ สีเขียวมะนาวตามสั่งตัดด้วยลายนี้ลูกค้าชอบมากนะคะ แม่แม่ค้าก็ภูมิใจเนาะเวลาลูกค้าตอบกลับมาว่าแบบนะคะว่าสีสวยโดนใจถูกใจมากนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นกำลังใจให้แม่ค้าในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็ทำผลงานสร้างผลงาน ให้ลูกค้าได้รับชมต่อๆไปนะคะ ลายหลังกระบะน้ำนี่ก็คือทางลูกค้าสั่งทำเลยนะคะ เป็นลายปลาคราฟคู่นะคะอ่าแม่ค้าพูดถูกไหม หน้ากระบะดำก็จะทั่วไปเลยนะคะ หน้ากระบะดำทั่วไปเลยก็จะเป็น ลายธงชาติอังกฤษค่ะ ส่วนผ้าใบเนี่ยนะคะ ผ้าใบเป็น ผ้าใบกลางหลัง เราจะให้ลูกค้ากลางหลังนะ นะคะ ลายเข้ากันมาก แล้วก็ใส่ตัวนี้ให้ด้วย สติกเกอร์สะท้อนแสง นี่ค่ะ จะเป็นปากนกแก้วงับปลาย สีกระทะก็ทั่วไปมาตรฐาน กระทะพ่นบรอนซ์ดุมแดง ถ้าเกิดว่าลูกค้าแบบเห็นผลงานของอู่สออู่สอการช่างแล้วแบบโอ้ยถูกใจเหลือเกินอยากจะสอบถาม แต่เรายังไม่มีงบประมาณมากพอ เราสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เรื่อยๆเลย ลูกค้าไม่ต้องเกรงใจนะคะ สอบถามมาได้เรื่อยๆ ราคาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวรุ่นรถนะคะ ยี่ห้อรถ แล้วก็ การราคาเนี่ยตามตลาดเลย ราคาขึ้นลงตามตลาด เราไม่ กดราคาใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่า คนที่ ทำงานในงานสายงานเดียวกันนะคะ อ่าตรงนี้ก็คือให้ลูกค้ามั่นใจเลยว่าราคาขึ้นลงตามตลาด ของการขายรถเลยนะคะ ตัวนี้สีเขียวมะนาวจะเล่นลายทับนะคะ ก็จะเป็นดำน้ำเงินฟ้าแดงส้มราวๆนี้แดงไม่มีนะเออแดงไม่มีมีแต่ส้ม แต่ลูกค้าชอบมากนะคะ สีเข้ากันมาก ลูกค้าบอกแบบนี้ แม่ค้าก็เป็นปลื้มจ้า นี่ค่ะเราใส่ตัว ที่ครอบรถให้ด้วยเนาะเป็นสีม่วงเข้ากันมาก นะคะ ลูกค้านะคะสามารถเอ่อ รับประกันทางอู่รับประกันให้ลูกค้าสามเดือนด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เนี่ยลูกค้ามีปัญหาลูกค้านำมาเคลมที่อู่สอการช่างได้เลย หรือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถนำมาเคลมกับอู่สอการช่างได้ทางอู่นะคะ ก็เคลมใกล้อู่ใกล้บ้านตัวเอง แล้วก็ส่งบิลมาให้ทางอู่เดี๋ยวทางอู่ส่งให้เนาะเดี๋ยวมาดูภายในกันค่ะ อืมภายใน ประมาณนี้แม่ค้าทำเองกับมือนะคะ ลงแหวกเองกับมือเลย แม่ค้าลงแหวกเองกับมือ ตรงตรงตรงที่ขูดๆเนี่ยมัน มันมันเป็นกับขนส่งเขานะคะ ลูกค้าเพราะว่าเขาจะเอาอะไรเครื่องอุปกรณ์ของภายในรถเนี่ยเอาไว้ตรงเนี้ยนะคะ เวลาเขาขนส่งพอถึงเวลานั้นมาถึงอู่มันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ มันก็จะขูดๆแต่ถ้าคอนโซลจริงๆของเขาก็สวยอยู่นะคันนี้นะคะ เบาะนะคะ นี่นานๆทีจะเห็นแต่สวยนะเบาะเอ่อ เบาะดำคาดกลางด้วยสีแดงนะคะนี่ เข้ากันมากลูกค้านี่แม่ค้าลงแหวกให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่ค้าจะจะย่อภาพให้ลูกค้าได้เห็นชัดๆเนาะ โอเค อ่า ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวลูกค้าไปดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ค่ะอีกฝั่งของ อ่าหัวเก๋งนะคะ เป็นฝั่งของคนขับนะคะ นี่ค่ะ ขัดแหวกอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้ว นะคะเหลือแต่ลูกค้าออกเดินทางเลยนะคะ เตรียมส่งมอบพร้อมส่งมอบให้ลูกค้าแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวดูแหนบนะคะ ทางอู่เสริมแหนบให้แล้วเนาะ พร้อมแบกค่ะ ลูกค้าไม่ต้องไปเสริมอีกนะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแบบเสริมแหนบหนาๆแล้วก็บรรทุกได้นะคะ อันนี้เราทำแบบพอดีในการในการแบกรับเลย อาจจะให้ลูกค้าดูยังไงเนาะนี่ อ่านี่ เห็นไหมเสริมแหนบหน้าหลังนะคะ แล้วก็ตัวนี้หัวชุด เอ่อ หัวคัสซีนอกเลย เราก็จะดามเหล็กคัสซีให้ลูกค้าหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็ไม้รองดำหนึ่งคู่ นี่แหนบหลังแล้วก็เสริมให้ลูกค้าพอประมาณในการรับแบกนะคะ ไม่ใช่ว่าพอประมาณหรอก ก็คือเหมาะสมในการ เอ่อ แบกรับหินดินนะคะ ทรายประมาณนี้เลย ชุดไฟ แอล อี ดี เลดรอบคันค่ะ ถ้า ถ้าเป็นย่อขนาดเนี่ยมันจะแบบยาวเนาะ แต่ถ้าอันนี้อ่ะ มันจะพอดีตัว นี่ค่ะ ชุดไฟ แอล อี ดี เลดรอบคัน ถ้าไฟกลางหลัง หม้อก็ ถ้า ถ้าท่อเอสเนี่ย มัน มัน มันไม่เข้ากับตัวปั๊มสายนะลูกค้า แต่ถ้าอย่างหม้อก๋วยเตี๋ยวนะมันจะโอเค อันนี้ความคิดของแม่ค้านะ แต่ว่าไม่รู้ว่าทางลูกค้าจะท่านอื่นว่าแบบประมาณไหนเนาะ ก็ประมาณนี้ นี่ค่ะ เป็นสีเขียวมะนาวเข้ากันมาก จะออกเขียวกว่ามะนาวนะคะเนี่ย แต่ถ้าออกแดดจะสวย แต่ถ้าอยู่ในร่มอาจจะเข้มๆหน่อยนะคะ มองก็คล้ายๆ เอ่อ สีเอฟเฟกต์นะคะ แต่สีเอฟเฟกต์เขาจะเด่นสุด เขาจะเด่นกว่า ลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะ ขอโทษค่ะ ลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะเลย สีเอฟเฟกต์นะคะ สีเอฟเฟกต์ลูกค้าเป็นรายการเพิ่มเติมนะลูกค้าเนาะ ถ้าราคามันสูงมากนะคะ ต้นทุนสูง เป็นรายการเพิ่มเติม เดี๋ยวจะให้ลูกค้าฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็เช็คดัมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวจะยกดัมให้ลูกค้าดูนะ จะยกดัมให้ลูกค้าดู อันนี้ทดลองให้ลูกค้าดูนะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กินเวลาไปหลายนาทีแล้ว เดี๋ยวรอให้ลูกค้านะคะ มารับรถนะคะ อาจจะล่าช้านิดนึง เพราะว่าการจราจร หรืออาจจะขัดข้องบางอย่างนะคะ อืม เออ เดินทางไกลด้วยเนาะ นะคะ เราก็เตรียมพร้อมวันนี้เตรียมพร้อมรถให้ลูกค้าเลย ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวรอให้ลูกค้ามารับรถ เดี๋ยวแม่ค้าจะถ่ายให้ลูกค้าได้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้แม่ค้าลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ เฮงๆมันๆร่ำรวยเงินทองค่ะลูกค้า ปลายทางอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เดินทางแล้วนะคะเฮงๆมันหนาร่ำรวยเงินทองนะคะรวยเงินรวยทองเข้าบ้านเยอะๆนะคะ ลูกค้า เดินทางปลอดภัยค่ะ